ท่ามกลางประเทศไทยที่กำลังตื่นรับทุนจีนซึ่งมีบางบริษัทยังต้องจี้ให้ปฏิบัติตามกฎหมายในประเทศไทยทั้งการจดทะเบียนเพื่อให้เกิดการเสียภาษีอย่างถูกต้องสัดส่วนการถือครองหุ้นต่างๆกรุงเทพธุรกิจพาไปดูประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาที่ตลอดหนึ่งทศวรรษหรือน้อยกว่านั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายมิติโดยเฉพาะนักลงทุนที่เข้าไปพัฒนาสร้างการเจริญเติบโตให้กับประเทศ หลังโควิด สิบเก้า ระบาดกัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ จี ดี พี สูงโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยายตัวได้ หกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มิติการเมืองผู้นำรวมถึงคณะรัฐมนตรีค่อนข้างเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงมาทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองอย่างฮุนมาเนตเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยวัย สี่สิบหก ปี ส่วนรัฐมนตรีเศรษฐกิจบางคนหน้าอ่อนเยาว์อายุน้อยกว่านั้นด้านการลงทุน ในกัมพูชาปัจจุบันทุนมังกรรุกคืบหนักมากสอดคล้องกับข้อมูลจากเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญระบุว่าจีนลงทุนเป็นอันดับหนึ่งตามด้วยเกาหลีใต้สหราชอาณาจักรเวียดนามและมาเลเซีย ส่วนไทยรั้งอันดับหกเช่นเดียวกับการค้าที่จีนยังเป็นที่หนึ่งตามด้วยเวียดนามมาเลเซียและไทยหากลงพื้นที่สำรวจหรือสังเกตการเปลี่ยนแปลงของประเทศกัมพูชาการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะถนนหนทางในกรุงพนมเปญยังมีอย่างต่อเนื่องในหลายเส้นทางการพัฒนาของเมืองความเจริญของเศรษฐกิจยังตามมาด้วย ห้างค้าปลีกอย่างอีออนประเทศญี่ปุ่นเปิดศูนย์การค้าขนาดใหญ่ถึงสามสาขาแล้วยังมีบรรดาห้างค้าปลีกของไทยที่เข้าไปชิงเค้กแบ่งกำลังซื้อผู้บริโภคชาวกัมพูชาด้วยเช่นบิ๊กซีเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นต้น ขณะที่การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จะเห็นจีนผุดที่อยู่อาศัยอาคารสำนักงานโรงแรมเป็นจำนวนมากจนผู้พบเห็นอาจตั้งคำถามว่ากรุงพนมเปญมีประชากรและกำลังซื้อมากพอจะซื้ออสังหาเหล่านั้นหรือไม่เนื่องจากกัมพูชามีประชากรเพียง สิบเจ็ดจุดแปด ล้านคนและรายได้ต่อหัวอยู่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อคนต่อปีเท่านั้น การลงทุนที่คึกคักความเจริญก้าวหน้าอาจนำมาซึ่งค่าครองชีพที่สูง หากรายได้ของคนในประเทศตามไม่ทันย่อมส่งผลกระทบตามมาได้ โครงการที่อยู่อาศัยหกตึกเบิ่มๆจากทุนเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้เกาหลีใต้เป็นอีกชาติที่เข้าไปลงทุนพัฒนาอสังหาในกัมพูชาอย่างอาณาจักรอยู่อาศัยรวมถึงการเกษตรที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชาเชื่อมั่นการนำเทคโนโลยีไปช่วยยกระดับและ transform สู่อุตสาหกรรมมีการผลิตอาหารที่ทันสมัยเป็นต้น นอกจากทุนจีนทุนมาเลเซียก็เข้าไปสร้างอาณาจักรธุรกิจโดยเฉพาะ Entertainment Complex ในหมวดคาสิโนอย่าง Naga World ที่พร้อมอ้าแขนรับนักท่องเที่ยวซึ่งผู้ที่เข้าไปใช้บริการมีนักเสี่ยงโชคเชื้อสายจีนคับคั่งซึ่งตัวโรงแรมเองก็มีภาษาจีนต้อนรับกำกับไว้ในทุกจุดที่ให้บริการ แม้กระทั่งพื้นที่สูบบุหรี่ในโรงแรมร้านอาหารที่ตอบพฤติกรรมสิงอมควันชาวจีนต่อกันที่อสังหารซึ่งมีหลากหลายทุนแต่ที่โดดเด่นคือทุนจีนนั้นไม่ได้อยู่แค่กรุงพนมเปญเพราะยังรุกคืบหลายพื้นที่เช่นสีหนุวิวก็อยู่ภายใต้ชาติมหาอำนาจอย่างจีนลงทุนด้วย ส่วนสถานที่ต่างๆจะปรากฏภาษาจีนกำกับไว้อย่างใหญ่โตเรียกว่าเห็นได้แต่ไกลเพื่อบ่งบอกตัวตนรวมถึงการเปิดรับชาวจีนให้ไปเยี่ยมเยือนด้วยไม่เพียงจีนลงทุนในกัมพูชาแต่การค้าขายก็มีความสำคัญต่อการโดยเฉพาะทั้งสองชาติมีการตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในบรรดาการส่งออกของกัมพูชาจึงพึ่งพาตลาดจีนเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์การค้าที่มีกุนซือเป็นชาวจีนอย่างไรก็ตามกัมพูชาเป็นประเทศที่ทุนข้ามชาติสามารถเข้าไปลงทุนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องมีพันธมิตรและยิ่งกว่านั้นยังนำเงินกลับประเทศได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันด้วยจึงเปิดทางให้ธุรกิจทุนต่างๆเห็นโอกาสเพื่อเข้าไปคว้าการพึ่งพาเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ เอฟ ดี ไอ สำคัญกับทุกชาติ แต่สิ่งที่ต้องตระหนักคืออย่าให้กลืนชาติหรือสร้างผลกระทบให้กับประชาชนในประเทศจนอยู่อย่างยากลำบากสิ่งเหล่านี้ประเทศไทยและรัฐบาลต้องรับรู้เพื่อรับมือได้อย่างเหมาะสม